ก็เป็น
หิวแสง
เขา
สวัสดีค่ะ
ยังไงล่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับปุ้ยนะคะ พบกับปุ้ยกับเฟซนะคะ ส่วนตัวนะ จุกจุกวันนี้จุกจุกทุกคน จุกตรงไหนเอ่ย วันนี้เริ่มต้นด้วยจุกจุก <laughs> จุกจุกคู่นี้อ่ะ เยอะเยอะนะคะ คู่นี้1ชุด แล้วก็โปรนี้นะคะ โปรนี้นะคะ 1,690 บาทเนาะ อันนี้ 1,280 บาทนะคะ วันนี้จุกๆนะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะไปส่งนะจ๊ะ ตอนนี้ไลฟ์สดก่อน แล้วก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันอะไร วันเข้าพรรษา สวัสดีวันเข้าพรรษานะคะ นี่ทุกคน กินคอลลาเจน เห็นไหม เห็นไหม เริ่มมีคนเห็นความสำคัญของคอลลาเจนเอนไซม์แล้วเนี่ย วันนี้มีส่งนะคะ อาจารย์ อาจารย์มาซื้อคอลลาเจนหนูเลยนะคะ นะคะ เพิ่มอะไร <laughs> เพิ่มความผิวสวย เห็นปะ เห็นปะ เห็นหน้าเงาแวบแวบวบวบปะ มีหัวใจด้วย ถ้าใครกินคอลลาเจนเอนไซม์แล้วจะมีแบบหัวใจขึ้นสมองแบบนี้นะ หลงรักผิวตัวเองนะคะ หลงรักผิวตัวเอง สั่ง อุ๊ย เลิศ ขอบพระคุณค่ะ สั่งกลางไลฟ์เลย แคป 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 ใช่ เราต้องดูแลตัวเองก่อนนะ เราต้องดูแลรักษาผิวตัวเองให้แบบว่าสดชื่น เพื่อที่แบบคนมองมาเราแล้วแบบ เฮ้ย คนนี้แบบดูแล้วแบบว่า โอ้โห สะอาดตามาก อะไรอย่างนี้นะคะ เราแบบมองมาที่เราแบบ เฮ้ย ทำไมแบบว่า ดูแบบว่า ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินนะคะ ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินนะ วันนี้จุกๆนะจ๊ะ อุ้ยได้ออเดอร์อีกแล้วนะคะ 1โปรนะคะ ส่งวันอังคาร <laughs> วันจันทร์หยุด ส่งวันอังคารนะจ๊ะ ส่งวันอังคารนะจ๊ะ กราบขอบพระคุณนะคะ กราบขอบพระคุณ กราบเบญจางคประดิษฐ์เลยนะคะ ที่สั่งกลางไลฟ์กันเลยนะคะ สั่งกลางไลฟ์กันเลยนะ ผมสวยด้วยโปรตีน ผิวสวยด้วยคอลลาเจนเอนไซม์ กินตัวนี้ก่อน กินตัวนี้ก่อน อันนี้นะคะ ปึ๊บ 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 ถ้าอยากเร่งลีน วันละ10 วันละ10เม็ด 10 เม็ดอะไร 10 หยด วันละ 10 หยดนะคะ ถ้าอยากเร่งลีนนะ ปุ้ยไม่เร่ง ปุ้ยไม่รีบ ถ้าอยากเร่ง วันละ 10 หยดนะคะ ซึ่งทานตอนไหนก่อนออกกำลังกาย หรือหลังทานอาหาร เพราะว่าอะไร จะไปช่วยไล่ไขมัน สลายไขมัน ไขมันมันจะแตกตัวทุกคน รถไอติมมาแล้ว เมื่อไขมันแตกตัวใช่ไหม มันก็กระจายออกตามเหงื่อตามอะไรเวลาเราออกกำลังกายอะทุกคนนะคะ ถ้าเรากินก่อนออกกำลังกายเนอะ เขาจะไปทำให้กล้ามเนื้อเราเลือดอะไรเนี้ยสูบฉีดได้ดีนะ แล้วก็กล้ามเนื้อเราทำงานได้ดีอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเราทานหลังอาหารก็จะไปไล่ไขมันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไขมันนู่นนี่นั่นที่มันแฝงมากับอาหารที่เราทานนะ จัดมื้อหนักมื้อเต็มอะไรอย่างเงี้ย บุฟเฟ่ จัดสเต็กสวย ใช่ สวย <laughs> ชอบกราบขอบพระคุณค่ะ วันนี้มีแต่คนชมสวย แล้วแต่อารมณ์พอดีเป็นประจำเดือนนะคะ ก็เลยอยากสวยหน่อย ก่อนหน้านี้อ่ะมันแบบครั่นเนื้อครั่นตัวมันไม่อยากอ่ะ มันอารมณ์แบบ เข้าใจคนอารมณ์คนจะเป็นเมนปะ มันแบบ อยากนอนเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอดีเมื่อวานมันมา <laughs> เนี่ยเดี๋ยวก่อนโชว์ก่อน โชว์ก่อนเห็นไหมโชว์หุ่นโชว์หุ่นอย่า <laughs> โชว์หุ่นเล็กๆอะเดี๋ยวหากันอะ แคปให้หน่อยได้ไหมคะ <laughs> 1 2 3ไม่มีใครแคปให้หรอกแคปเอง แต่งแบบนี้ทุกวัน <laughs> แล้วหนูก็แคปไม่ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวค่อยไปหาแคปตอนย้อนหลังเอานะคะ เดี๋ยวไปหาแคปย้อนหลังเอานะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวย โอ๊ยตายแล้ววันนี้ไม่ต้องกินข้าว วันนี้มีแต่คนชมสวย อิ่ม อิ่มทิพย์วันนี้ หนูไม่กินข้าวแล้วสวย <laughs> วันนี้ไม่กินข้าวแล้วนะคะ สวยไปไหนคะ ไปอยู่เวรค่ะ วันนี้ไปอยู่เวร <laughs> วันเข้าพรรษาต้องสวย ไม่เกี่ยวนะคะ สวยไปอยู่เวรนะคะ มีอารมณ์ วันนี้อยากสวย ก่อนหน้านี้จะเป็นเมนแล้วแบบมันอารมณ์แบบน้อยๆเหนื่อยๆเบื่อเซ็งกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้ก็เลยแบบว่าลุกขึ้นมาแต่งตัวนิดนึงนะคะ คุณค่าที่คุณคู่ควรนะคะ ซองม่วงกินแล้วสวยขายแล้วรวยนะจ๊ะ เราผิวสวยสวยจริงนะ กราบขอบพระคุณค่ะ <laughs> กราบขอบพระคุณคอมเมนต์กลางไลฟ์สดนะคะ ผิวสวย ใช่ เราต้องเป็นคนสวยและรวยมาก เกิดมาทั้งทีต้องให้สวยค่ะ เกิดมาทั้งทีต้องให้รวยค่ะนะคะ ต้องให้สวยต้องให้รวยสายมูอะไรเล่นได้เล่นเลยค่ะ <laughs> สายมูคือสายขาวนะคะ สายธรรมะนะคะ ไม่ใช่สายดำสายเล่นของอะไรอย่างนี้นะคะ ปิยะจะมาสวดมนต์กรรมฐาน แล้วก็เมื่อวานศีลแปดทุกคนเมื่อวานปุ้ยถือศีลแปดวันนี้เอาบุญมาฝากทุกๆท่านนะคะ ได้รับบุญเหมือนถือศีลแปดเดียวกันกับปุ้ยเลยนะ สาธุค่ะ ได้รับบุญด้วยกันนะ อนุโมทนาบุญกับปุ้ยก็จะได้บุญ 90% นะคะ อันนี้ฟังมาจากนะคะหลวงพ่อฤาษีลิงดำ คนที่อนุโมทนาบุญกับคนที่ทำบุญเนี่ยก็จะได้บุญ 90% 90% ไม่ต้องลงทุนเลยแค่สาธุ สาธุแล้วใจต้องยินดีด้วยนะ ไม่ใช่สาธุแล้วก็แบบอีหยังอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ ต้องสาธุแล้วก็ใจแบบว่ายินดีกับเขาด้วย อันนี้คือจะได้เต็มๆเลย 90% ไม่ต้องทำนอนสาธุอย่างเดียวเลย <laughs> เดี๋ยวไปหาไล่สาธุเอานะคะได้ 90% กินก่อน กินนะคะ ตัวนี้นะคะ ช่วยในเรื่องของผิวพรรณนะคะ ต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็เขาจะทำเรื่องของผิวให้เด็ก แล้วก็ผิวส้มเซลลูไลท์นะคะ ทำให้ผิวเนียนนุ่มขึ้น หน้าลูบไล้ ป๊ามาลูบแขนให้หน่อยสิ ผิวสวยเปล่า <laughs> ไม่มีผู้ร่วมอุดมการณ์นะคะ ไลฟ์คนเดียว นั่งอยู่ข้างๆ นั่งอยู่ข้างๆ โอ้ยทุกคน โกซีจะหมด โกซีจะหมดนะคะ เหลืออีก อุ้ย เหลืออีก 1 เม็ดครึ่งนะคะ กินดีมากๆ กินดีมากๆทุกคน โกซีนะ เป็นสิ่งที่ทุกคนควรมีติดบ้านจริงๆ ตัวนี้กินไม่ได้นะ ตัวนี้ห้ามกินนะทุกคน ตัวนี้มีไว้แถมมาเฉยๆ จะหมดแล้วเหลืออีกหนึ่งเม็ด ต่อไปตัวนี้ ตัวนี้คนที่เป็นประจำเดือนนะคะ จะเพลียคูณ2 จะเพลียคูณ2เลยนะคะ เพราะฉะนั้นอัดไปเลยจ้า อัดไปเลยจ้า กินสวยๆนะคะ สีม่วง กินจ้า ใครที่ยังไม่เข้าใจเรื่องของโปรตีนพืชมันเป็นยังไง มีปุ้ยไปเจอทุกคน ปุ้ยไปเจออยู่คนหนึ่ง เขาเป็นคนที่พร้อมออกกำลังกายดีมาก ดูแลเรื่องการกินอาหารดีมากนะคะ ทีนี้เขา อันนี้ปุ้ยไม่ได้โจมตีนะ ปุ้ยไปเจอมา ซึ่งเขาเป็นมะเร็งในตับ เขาเป็นมะเร็งในตับ แล้วเขาทานโปรตีนเวย์ อันนี้ไม่ได้โจมตีนะ อันนี้ไม่ได้โจมตีเขา แค่ไปเจอมาแล้วมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ซึ่งเขาไปทานโปรตีนเวย์มา เขาบอกว่าวันหนึ่งเขาทาน 5-6 ครั้ง ปุ้ยไม่ได้เข้าไปศึกษาโปรตีนเวย์ส่วนลึกเลยว่ามันมีส่วนผสมอะไรหรืออะไรยังไง คือปุ้ยไปเจอมาแล้วเขาออก คนที่เป็นเนี่ยเขาออกมาพูดคลิปวิดีโอเลย พูดคลิปเลยว่าเขาเป็นแบบนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วเขาก็ แต่ปุ้ยเขายังไม่ได้บอกว่าเขากินมานานเท่าไหร่นะคะ แต่เขากินแบบวันหนึ่ง 5-6 มื้ออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ปุ้ยเลยไม่ได้เจาะลึก แค่ดูคลิปที่เขาออกมาพูด ซึ่งไม่ได้เป็นข่าว ไม่ได้เป็นข่าวที่มีคนเอามาเขียนนะคะ ว่าคนนี้เป็นเพราะสาเหตุนี้สาเหตุนี้อะไรไม่ใช่ แต่เจ้าของตัวเองที่เป็นโรคมะเร็งตับหรือมะเร็งไตนะ เมื่อวานที่หนูส่งให้พี่ฝนดู มะเร็งไตมั้ง มะเร็งไตมั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ส่งให้พี่ฝนดูนะ นั่นแหละ เป็นเพราะว่ากินโปรตีนเวย์อะไร โปรตีนชงนะคะ เยอะ เยอะ น่าจะสะสมแหละ ทีนี้ปุ้ยไม่รู้ส่วนผสมของเขาว่าอะไรยังไงนะคะ 3 แคปซูลพลังเยอะ พลังเยอะ เติมพลังให้ตัวเองเพราะว่าอะไร เพราะเมื่อวานไม่ได้กินข้าว วันนี้ก็จะแบบตื่นมาก็จะหิว แต่ก็ดีนะทุกคน มันไม่ได้หิวแบบโหยๆอ่ะ มันไม่ได้หิวแบบโหยเหมือนคนอดข้าวอดอาหารนะ เพราะว่าอะไร ปุ้ยอ่ะโชคดีมากที่ปุ้ยได้ตัวเนี้ยเข้าไป เพิ่มพลัง ปกติถ้าแบบว่าเราถือศีลแปดนะ เราจะหิวแบบนอนไม่หลับทุกคนเนาะ ถือศีลแปดเราจะหิวแบบนอนไม่หลับ แต่ปุ้ยโชคดีหน่อยที่ปุ้ยกินตัวนี้ก่อนนอนไป ปุ้ยกินตัวนี้ก่อนนอนไปคู่กับพัด แล้วปุ้ยก็หาไม่เจอวางไว้ไหนบ้างก็ไม่รู้ นี่นะคะ ปุ้ยกินคู่นี้ไปเขาให้พลังงานดีมากๆ ปุ้ยเป็นคนที่นอนหลับนะ ถ้าใครนอนเป็นคนที่นอนไม่หลับ คือร่างกายจะตื่นตัว มีพลังกับการที่ว่ามีเติมพลังงานเข้าไปแล้วแบบเขาเรียกอะไรนะ กระตุ้นอ่ะ กระตุ้นแบบให้เรากระตุ้นพลังงานให้มันมีเพิ่มขึ้นอ่ะ ไม่แนะนำให้กินหลังบ่ายสองนะคะ ให้กินก่อนออกกำลังกายหรือ กินตอนไหนก็ได้ กินตอนไหนก็ได้นะคะ ถ้าอยากได้กล้ามเนื้อให้กินก่อนออกกำลังกายนะ ถ้าอยากได้หุ่นอ่ะ ก็กินตอนไหนก็ได้ แต่ว่าถ้าอยากได้หุ่นต้องออกกำลังกายด้วยนะคะทุกคน กินก่อนกินก่อน ทีนี้ มีคนถามว่าโปรตีนสำคัญอย่างไรในการสร้างกล้ามเนื้อที่เปลี่ยนรูปร่างนะคะสำคัญตรงไหน ทุกคนโปรตีนสำคัญตรงไหน ซึ่งทีนี้ ถ้า คือร่างกายเราอะ มันมีพื้นฐานโดยการใช้โปรตีนอยู่แล้ว ข้างในเลย ข้างในตั้งแต่หัวจดเท้าเล็บผมกระดูกนะคะ เนื้อเยื่อเอ็นอะไรต่างๆ ระบบคุ้มกันภายในทุกอย่าง ถูกดำเนินการขับเคลื่อนด้วยโปรตีนทุกคน แล้วทีนี้ทำไมโปรตีนถึงสำคัญต่อการสร้างกล้ามเนื้อ ถ้าเราอยากผอมนะคะ ถ้าเรายิ่งมีกล้ามเนื้อเยอะ เราก็จะยิ่งผอมยิ่งน้ำหนักลด เพราะอะไร เพราะว่าถ้า เรามีกล้ามเนื้อเยอะใช่ไหม โปรตีนจะไปช่วยดึงไขมันตรงนั้นนะให้มาเป็นกล้ามเนื้อ แล้วน้ำหนักเราจะลด บางคนน้ำหนักไม่ลดแต่ตัวผอมลงเกิดจากอะไร เกิดจากมวลกล้ามเนื้อเราเยอะขึ้น คือ หินน่ะหินกับกล้ามเนื้อมันเปรียบเหมือนหินใช่ไหมทุกคน กล้ามเนื้อมันเปรียบเหมือนหิน ซึ่งหินมันน้ำหนักกว่านุ่นเราเปรียบ ไขมันเป็นนุ่น นุ่นมัน อย่างนี้ใช่ไหม มันถ้าเอามายัดหมอนอะมันใหญ่ใช่ไหมนุ่นอะใช่ปะแล้วถ้าเราเปลี่ยนนะเราเปลี่ยนจาก นุ่นนะให้เป็นกล้ามเนื้อ มันก็ต้องน้ำหนักขึ้นอยู่แล้ว แต่ตัวเล็กลงเพราะอะไร เพราะไขมันเราเนื้อมันจะนิ่มแข็งๆใช่ไหมคนที่มีไขมันเยอะเนื้อจะนิ่มแต่ถ้าคนมีกล้ามเนื้อเนื้อจะแข็งนะคะ แต่สรีระแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นกำหนดไม่ได้กำหนดได้อย่างเดียวว่า1แคปซูลต่อ10กิโลกรัมนะคะ แต่ เราจะกำหนดไม่ได้ว่าแต่ละ1วันคุณควรกินแคปซูลเท่าไหร่ อันนี้แล้วแต่คน ทำงานใช้พลังงานในร่างกายในแต่ละวัน อย่างปุ้ยเนี่ยวันนี้เป็นเมนปุ้ยอัด 5 แคปซูล พอหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะคะ แต่ถ้าวันปกติที่ไม่ได้เป็นประจำเดือนเนี่ยนะคะ ใช้ชีวิตปกติเนี่ยเราไม่ได้แบบไปใช้แบบยกของใช้ร่างกายไปยกของจัดบ้าน ยกบ้านย้ายบ้านอะไรเงี้ย ก็ 5 แคปซูลปกติสบายๆ มีพลังงานแบบล้นเหลือนะคะ แต่ว่าไม่ได้เกินนะ เป็นพอดีของปุ้ยเลย 5 แคปซูล 5 แคปซูลคือแค่ตัวนี้นะ ส่วนพัด 2 แคปซูลรวมกันเป็น 7 แคปซูลนะคะ อันนี้คือพอดีสำหรับปุ้ยนะ คือแล้วแต่ละคนอะ อย่างแม่ปุ้ยอะ แม่ปุ้ยหนัก 85 ต้องกิน 8-9 แคปซูล อันนี้ได้เลย เมื่อ แม่กินมา เมื่อเช้าฟังแม่นะ แม่บอกแม่เพิ่มเป็น 3 แคปซูลได้ไหม แม่กิน 2 แคปซูลมาตลอด ปุ้ยบอกว่าแม่กินได้ถึง 8-9 แคปซูลเลยนะ แม่บอกหูมันเยอะไปมันจะอันตรายไหม บอก ไม่อันตรายเลย บางวันพี่ฝนกินกว่า10 แคปซูลเลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะพี่ฝนเป็นทาลัสซีเมียมันจะเหนื่อยง่ายกว่าคน 2 เท่า เหนื่อยง่ายกว่าเรา 2 เท่านะ แล้วถ้าใช้พลังงานขับรถไปนู่นนี่นั่นข้ามจังหวัดก็เพลียอีก อาจจะ 14-15 ก็ได้นะคะ อันนี้สำหรับพี่ฝนนะ แต่สำหรับปุ้ยเนี่ย 5-6 แคปซูลเท่านั้นนะคะ ต่อวันนะ อันนี้อย่างเดียวนะ อันนี้อย่างเดียวนะคะ ไม่เกี่ยวกับพัดนะ ถ้าพัดปุ้ยจะกินเช้าก่อนเช้าหนึ่ง แล้วก็ก่อนนอนหนึ่งนะคะ เอาไปช่วยในเรื่องอะไร อันนี้เอาไปช่วยในเรื่องของ ผิว อันนี้คือแต่มีคือ ตัวเนี้ยจะเหมือนตัวนี้ทุกประการนะคะ มีตัวนี้เหมือนทุกประการ แต่เพิ่มในเรื่องของอะไรนะคะ เพิ่มในเรื่องของนะคะ สารสกัดจากส้มแขก สารสกัดจากแคล L-carnitine fumarate L-glutathione ช่วยในเรื่องอะไร เรื่องของผิว เมื่อวานกินไป 12 แคปนะคะ เพราะว่าเมื่อวานพี่ฝนใช้แรงงาน <laughs> พี่ฝนใช้แรงงานใช่ไหมเมื่อวานอะนะคะ จริงๆแล้วเรากำหนดไม่ได้นะ จะกินแบบว่า2เท่าของร่างกายของน้ำหนัก ถ้าอยากได้กล้ามเนื้อ ถ้าอยากได้กล้ามเนื้อนะคะ อันนี้แล้วแต่พิจารณาความเชื่อนะคะ ซึ่งถ้าบางคนเขาจะเชื่อในเรื่องของโปรตีนเวย์ก็จะเป็นประมาณว่า 2 แคปซูล เอ้ย เดี๋ยวนะคะ ลูกค้าทักมา เดี๋ยวปุ้ยไลฟ์สด <laughs> เดี๋ยวค่อยตอบลูกค้านะคะ ไลฟ์สดแป๊บหนึ่งนะคะ ทีนี้ ถ้าอยากสร้าง พูดถึงไหนแล้วก็ลืม มีโปรนะคะ อ้าว เดี๋ยวนะ พอดีลูกค้าทักมาว่ามีโปร ปุ้ยไปบอกเขาว่าไม่มีโปร คือโปรเยอะมาก ลืมมึน คือโปรเห็นไหม พูดผิด โปรเยอะมาก ซึ่งโปร เดือนนี้มีโปรไหมพี่ฝน เดือนนี้คู่นี้มีโปรใช่ไหม ใช่ปะ คือบางทีโปรของเดือนมา แล้วมันมาอีกแบบ อีก 2-3 วันก็จะมีโปรมาอีก คือก็ลืม แล้วก็โปรเยอะมาก คือเดือนหนึ่งอะมีประมาณ 12 10 12 12 13 14 15 15 โปร แล้วก็จำไม่ได้ลืมนะคะ อันนี้มีโปรใช่ไหม 1,000 กว่าบาทใช่ปะ เดือนนี้มีโปรใช่ไหมพี่ฝน คือแล้วไปบอกลูกค้าว่าเดือนนี้ไม่มีโปรด้วย <laughs> เนี่ยความมึนความที่โปรเยอะมากจำไม่ได้นะคะต้องกราบขออภัย ลูกค้าบอกว่ามีโปรนะ เดือนนี้ไปเจอมาต้องกราบขออภัยนะคะ กราบขออภัยถ้ามีโปรนะปุ้ยมึนนะคะ คู่นี้ไม่มีโปรใช่ไหมลูกค้าไปเจอ เดือนนี้ไม่มีโปรใช่ไหม ไม่รู้ลูกค้าไปเอามาจากไหนบอกมีโปรแต่ว่าเดือนที่แล้วมีโปรแต่เดือนนี้ไม่น่ามีโปรนะเดี๋ยวปุ้ยต้องไปคุย ไม่มีคือ ไม่มี คือถ้าเป็นโปรมันจะ 1,190 บาทใช่ไหมคือคู่เนี้ยแต่เดือนนี้มันไม่มีใช่ไหมพี่ฝนหรือยังไง <laughs> ลืม โปรเยอะมากโปรเยอะคุ้มทุกคนใครที่แบบว่าซื้อนะซื้อเป็นโปรนะส่งฟรี มีคู่กับกาแฟ ไม่คือลูกค้าไปเจอมาว่าเป็นคู่นี้เลยไม่มีเกี่ยวกับกาแฟแต่ว่าถ้าเป็นกาแฟแบบเนี้ยใช่ 1,490 บาทเนาะถ้าเป็นคู่เนี้ยโปรหนูจำได้เพราะว่าหนูไป search หามา ก็คือ 1,280 บาทใช่ไหมคะ คู่นี้ 1,280 บาทเนาะ ส่งฟรี ใช่หนูจำได้ว่าเนี่ยเดือนที่แล้วลูกค้าไปเจอมา ใช่ลูกค้าไปเจอมา สงสัยลูกค้าจะเจอ สงสัยลูกค้าเจอเดือนที่แล้ว ใช่ใช่ใช่หนูก็ว่าเขาหนูไป search หามาดีอย่างดีแล้วนะว่าเดือนนี้ไม่มีโปรคือถ้าลูกค้าถามโปรต้อง search หาอย่างดีเลยสวัสดีค่ะเพราะว่าโปรโคตละเยอะมากแต่ละเดือน10กว่าโปรขึ้นไปจำไม่ได้เลยนะคะจำได้แต่ว่าโปรใหญ่ๆอย่างสามซองเนี่ย 1,690 บาทโปรใหญ่ๆจำได้แต่โปร <laughs> เล็กจำไม่ได้นะคะ ใช่ใช่ใช่ลูกค้าสงสัยไปเจอเดือนที่แล้วมา ใช่ค่ะวันนี้จุกขอบคุณมากค่ะวันนี้จุกๆนะคะเนี่ยเมาส์ก่อน เมาส์เสร็จแล้วกินเสร็จแล้วไปแล้วไปแล้วนะใครมาอยากจุกกับปุ้ยเชิญนะอยากจุกไหมนะคะเดี๋ยวไปตอบลูกค้าก่อนนะคะลูกค้าทักมาเดี๋ยวนะขอบคุณทุกการรับชมนะไปตอบลูกค้าก่อนอยากจุกนะอยากจุกทักมา <laughs> สวัสดีค่ะ